สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับ กับรายการ เปิดกล่อง ดู วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะ ก็จะมาเปิดกล่องเป็น Batman Michael Keaton นะครับ ก็จะเป็น ในหนังเวอร์ชั่นของ The Flash นะ จะเป็น Batman Multiverse นะครับ ก็คือ Batman จักรวาลของ Michael Keaton นั่นเอง ก็จะมาพร้อมกับ นี่ครับ Batmobile นะครับ ก็เป็นงาน McFarlane ทั้งคู่เลยนะ ก็ราคาเอื้อมถึงนะครับ ราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ แต่ว่าคันใหญ่นะนี่ นี่ก็ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะสำหรับ Batmobile นี่ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับตัว Batman Michael Keaton เวอร์ชันใส่หน้ากากนะ มันจะมี Gold Label อีก ก็จะเป็นเวอร์ชันถอดหน้ากากแต่ผมไม่ได้จัดมานะ ผมจัดเป็นเวอร์ชันธรรมดาปกตินะ ใส่หน้ากากแล้วก็รถ Batmobile นั่นเองนะครับ นี่ฮะมาดูกันครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานี่ครับ นี่นะครับ โอ้โห แบทแมนนี่เขาก็จะมีเป็น แบทแถลงนะ แล้วก็ ไอ้ grappling gun นะครับ ไอ้ปืนสลิงเนี่ย แล้วก็มีมือเปลี่ยนนะ มือกำหมัดนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงาม โอ้โห
Okay.
นี่ครับ โอ้ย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 กล่องหล่นกล่องหล่นหากล่องมาแล้วกัน นี่ครับ ตัวนี้จะพิเศษนะสำหรับ McFarlane Batman ตัวนี้ก็จะเป็นทำมาเป็นผ้าจริงนะครับ เพื่อจะได้เอามาเล่นกับรถได้นะ Batmobile อ่ะ ตัวแบทแมนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเอารถมั่งแกะรถมั่ง นี่ครับกล่องเบ้อเร่อเลยครับอ่ะเดี๋ยว เปิดฝั่งไหนก่อน เอาฝั่งนี้แล้วกันครับ เปิดฝั่งนี้แล้วกันนี่ คัดออก อีกคัตเตอร์ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ ข้างล่าง ปึ๊บนี่
Okay.
นี่ครับ นี่เปิดออกมาได้เลย โอ้กล่องใหญ่จัดครับเปิดยากนะครับ นี่ครับ คัตเตอร์ออก นี่ ดึงออกมาครับ อ๋ออันนี้เขาจะเป็นกระดาษกันไว้นะวางไว้ นี่ครับ ดึงออกมา นี่ครับโอ้เขาก็จะมีใส่ซองพลาสติกมานะครับพลาสติกใสนะ แล้วก็จะมีกระดาษ นี่ครับกล่องข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะนี่อ่ะกล่องวางไว้ ก็จะมีกระดาษการออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ครับอุปกรณ์จะอยู่ ข้างบนนี้นี่ข้างบนนี้ก็จะมีร่อง นี่ครับอันนี้น่าจะเป็น หูช่วงรถนะครับ อ่ะเอายังไงต่อ ก็จะได้อยู่ในกล่องจะได้ไม่ด็อกแดกนะนี่ครับเขาทำมาเป็นกระดาษ ไม่ได้ใช้โฟมหรือว่าฟองน้ำครับนี่เขาทำเป็นกระดาษอย่างนี้มา ก็ประหยัดไป แน่นอนราคาจะได้ไม่สูงมากนะต้นทุนนี่ครับโอ้โหคันใหญ่ แล้วยังไงต่อเนี่ยอ๋ออันนี้เขาจะมีติดสกอตเทปมา อ่ะเปิดดึงออกมาก่อน โอ้ นี่ครับดึงออกมา ปึ๊บนี่ อันนี้เป็นซองนะใส่กล่องไว้ นี่นะครับโอ้โห
Okay.
ส่วนที่จะเป็นต่อก็น่าจะเป็นหูสองอันเนี่ย หูสองอันเนี่ยก็เอามาใส่ข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะ ใส่ในร่องตรงนี้ครับนี่เขาจะมีเดือย เป็นซี่เนี่ยเป็นก็ใส่ตามตรงนี้มันจะมีรูนะครับใส่ตามรูที่เขาแบ่งเอาไว้นะ นี่เอาฝั่งนี้ก่อน เนี่ยเขาจะมี L กับ R นะครับนี่ นี่น่าจะเป็นอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ เสียบ นี่ครับเสียบเข้าไปแล้วฝั่งนี้เสียบ
Wow.
นี่ครับเสียบเข้าไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหคันแจ๋วแล้วสวยเลย ราคาก็ไม่แรงมากนะของ McFarlane นะครับแต่ว่าคันใหญ่ได้ใจเลยครับเนี่ย โอ้โห นี่ให้ดูโดยรวมก่อนเดิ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 นนี่ เทิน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 แบทแมนนะครับโอ้โหไมเคิลคีตันเอ้า มันจะเปิดตรงไหนได้มั่ง นี่เขาจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ เปิดยังไงอ๋อมันมีตัวนี้นี่ เปิดยังไงวะ ต้องกดอะไรไหมไม่ต้อง ดึงตรงนี้ออกมา เปิดยังไงวะ เขาเปิดยังไง เลื่อนมาหรือเปล่าหรือยังไงครับจำไม่ได้ ต้องยังไง ไม่ได้ดูรีวิวมาด้วย เปิดยังไงวะ
1 hour later.
อ่ะผมรู้แล้วว่ากดตรงไหนนะครับนี่มันจะมีที่กดอยู่ตรงนี้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวลองกด นี่ครับกดแล้วปุ๊บอันนี้เขาจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับนี่เปิดได้ครับโอ้โห ข้างในเขามี อ๋อเขามีการ์ดนะครับนี่ครับเป็นการ์ดรถ Batmobile นะนี่ครับใส่เข้ามาข้างในห้องคนขับนะครับนี่ เป็นการ์ดนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู detail เนี่ยข้างในเขาก็มี detail นะครับนี่แต่ตรงเนี้ยสีเขาจะไอตรงสีตรงประตูนี้เขาจะ ดำไม่สนิทนะมันจะดูดำเทาๆนะครับมันจะไม่เหมือนกับสีตัวรถนะ ก็เห็นมีหลายคนเอาไป โม custom สีนะให้มันแบบเข้ากันนะครับนี่เดี๋ยวก็คงต้อง อาจจะทำหรือไม่ทำนะไม่รู้ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แต่ว่าโอ้โหคันใหญ่สวยงามครับ ไปเดี๋ยวไปดู detail ครับทั้งตัวและรถนะ มาดูก่อนครับเอาเป็นการ์ดก่อนนะนี่เป็นการ์ดของ Batmobile นะครับนี่ก็จะเป็น รูปของ Batmobile นะนี่ แล้วด้านหลัง นี่ครับ ก็การ์ดก็จะให้ดูแต่แค่การ์ดของรถนะ Batmobile นะครับไอ้การ์ดของตัวก็มันอยู่ในกล่องนะคงไม่ได้แกะออกมาให้ดูนะครับ อ่ะการ์ดของรถเสร็จอ่ะ ก็มาดู Batmobile นะครับนี่ครับ ก็เป็น detail นะ ตัวล้อนี่จะเป็นยางนะครับนี่นิ่มๆนะยางนิ่มๆหมุนได้นะครับนี่หมุนอิสระทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เนี่ยก็เลื่อนได้ปึ๊บปึ๊บได้ เนี่ยตรงส่วน ตรงนี้ก็จะมีการลงสีเป็นสีเงินนะครับตรงนี้ก็เป็นตาโลโก้แบทแมนของล้อนะก็จะเป็นสีทองนะครับ ส่วนตัว body ก็จะเป็นฉีดสีเป็นดำทั้งอันเลยนะครับตัวเข้าเป็นเนื้อพลาสติกเลยนะ ส่วนตัวหลังคานี่ก็อย่างที่บอกครับที่เป็นประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะจะไม่เหมือนกับสีตัวรถที่เป็นสีดำนะครับก็น่าเสียดายนะน่าจะทำให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับก็เห็นหลายคนโมไป เยอะแล้วนะนี่ครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีออก เงินเงินนะเงิน dark ไม่ถึงกับดำมากนะครับแต่เป็นสีเงิน metallic นิดหน่อยนะไม่ถึงกับเงามากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ดูด้านหลังนี่ ตรงนี้ก็จะเหมือนข้างหน้านะจะเป็นสีเงินแบบ dark เงินอ่ะเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะครับชื่อสีตัวนี้จะเป็นสีเงินสว่างนะอันนี้จะเป็นสีเงินแบบ dark นะครับ ตัวท่อเล็กท่อใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ ใครมีฝีมือก็ไปโมเป็นไฟได้นะครับ หาหลอดไฟมาใส่นะครับโมเอา ครับด้านบน โอ้โห ก็มีการเก็บ detail นะครับ ด้านล่างนะครับนี่ อย่างเงี้ยมีโลโก้แบทแมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสนะครับนี่ ครับ ด้านบนต่อ เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูไปนะครับมันจะต้องกดตรงนี้นะนี่กด ปุ๊บแล้วมันจะเด้งออกมานะครับอีกทีหนึ่ง กดแบบ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ปุ๊บนี่ครับจะเด้งแล้วเราก็เลื่อนออกมาได้ นี่ครับ
Okay.
ด้านในก็จะมีนี่ครับเป็นเก้าอี้นะ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่นะครับ มีเก้าอี้มีพวงมาลัยนะครับ นี่แล้วก็มีหน้าปัดนี่ครับคอนโซล แนวคอนโซลนะครับนี่บางคนก็ไปโมใส่รายละเอียด detail เยอะแยะนะครับ แล้วแต่คนนะครับ ใครอยากให้มันละเอียดขึ้นก็เอาไปโมได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดู ตัวแบทแมน Michael Keaton นะครับนี่ เราจะมีมือกำให้สองข้างนะเอาดูมือก่อน มือกำนะครับกำชกนะ ถือของไม่ได้นะครับเนี่ยให้มาสองข้างนะครับ ก็คือหนึ่งคู่นั้นนั่นเองนะครับ ก็มือที่อยู่กับตัวเขาก็จะเป็นมือกำของนะสองอันเลยนะครับ เนี่ยมือกำของ ส่วนนี่ครับก็จะมีอย่างที่บอกไปครับมีแบตเตอแรงนะครับเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ แกปปิ้งอยู่นี่ครับ ทำออกมา detail ดีอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวดูตัวนะครับนี่ ครับปรับให้ดูก่อนนี่ครับ โอ้สวยงาม นี่ครับ Michael Keaton นี่ครับ เป็นผ้าจริงนะครับนี่กลางผ้าให้ดู โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวยืนตรงกัน ในกลางได้ดูง่ายๆนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ แบทแมนอย่างสวยเดี๋ยวดูหน้าครับดูหน้าก่อน นี่ครับตาเขาจะหันข้างนิดหน่อยนะตาดำนะ แต่ว่าก็ถือว่าสวยนะครับนี่ครับ ปากก็ทำออกมาได้คล้ายๆนะคล้ายๆไมเคิลคีตันตอนแก่นะครับตอนปัจจุบันนะ นี่ครับ นี่ โลโก้นี่ก็นี่ครับ คลาสสิกเลยนะครับ นี่
Okay.
นี่ครับตัว detail เข็มขัดนี่ถ้าเป็นภาค 1989เขาจะเป็นสีเหลืองเดียวกับนี่นะครับสีส้มสีเหลืองเนี่ย แต่ว่าพอภาค The Flash เขาทำมาเป็นสีดำแล้วนะครับแต่ในหนังไม่แน่ใจนะต้องไปดูอีกทีว่าเขาจะออกเป็นสีไหนนะครับ เนี่ยส่วนรองเท้านี่เขามีการ dry brush ให้ออก เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะเหมือนแบบลุยโคลน แบบเก่าๆไปลุยมามี damage หน่อยแต่ว่าชุดนี่เขาดูใหม่นะแต่ว่ารองเท้านี่เขาดูเก่าๆนะ น่าจะเดินในฝุ่นเยอะนะ <laughs> นี่ครับดูแขนเขิน นี่ข้างๆสวยงาม อ่ะเดี๋ยวมาดูจุดขยับครับ นี่หัวนะครับก็หมุนได้360องศานะครับ เงยขึ้นได้เยอะนะครับนี่ก้มลงก็ได้เยอะนะ นี่ครับ แขนอุ้ยเอาหลุดเลยครับ แต่งาน McFarlane เขาหลุดได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับแขนนี่เขาหลุดได้อยู่แล้วก็คือ สามารถเสียบกลับเข้าไปได้นะครับ ทุกตัวนะไม่ได้เป็นเฉพาะตัวนี้นะ อ่ะเสียบเข้าไปใหม่ ดึงแรงเกินไปนะครับนี่เพราะ ตัวไหล่เขาจะมีเป็นพลาสติกตรงนี้นะเป็นเกาะไหล่เนี่ยมันจะติดนะครับกางเยอะไม่ได้นะเมื่อกี้ผมกางเยอะไปหน่อยแล้วเร็วด้วยครับมันก็เลยหลุดลงมานะครับ นี่กางได้ประมาณนี้อ่ะ หมุนได้360องศานะครับแล้วก็มี butterfly joint นะครับนี่ แล้วก็ bicep นะครับ bicep ก็หมุนได้360องศา แล้วก็ศอกนะครับก็ double joint นะครับนี่ ข้อมือก็360องศานะครับก็จะเป็นจอยอย่างนี้นะครับ ก็จะจริงๆ360นะองศาได้2จุดนะตรงฝั่งที่เป็นแขนกับฝั่งที่เป็นมือเลยนะครับแต่ผมหดจุดหมุนให้ก็ แค่ฝั่งมือแล้วกันแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับนี่ครับ ลงได้เยอะนะครับ แล้วก็ ตรงอกก็มีจุดขยับนะครับนี่ครับ หมุนได้360องศานะครับแล้วก็ก้ม เงยได้นะครับ แล้วตรงเอวครับตรงเอวตรงเข็มขัดเนี่ยก็มีได้หมุนได้อีกนะครับ360องศานะครับ ก็สามารถ ก้มเงยได้อีกเช่นกันนะ ก็เป็น2 step นะก้มตรงอกแล้วก็ตรงเอวได้นะครับนี่ ขานะครับขาก็กางได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเตะหน้าครับ เตะหน้าก็ได้ประมาณนี้นะครับ เตะไปด้านหลังนะครับ มันจะติดก้นหน่อยนะติดตูดหน่อยนะครับนี่เตะได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็หัวเข่านะครับเป็น double joint นะครับนี่ครับ
Okay.
ได้เยอะเลยนะครับ เข่า double joint นะครับแล้วก็ ข้อเท้านะครับข้อเท้าตรงข้อเท้าที่ติดกับ ขาก็จะหมุนได้360องศานะครับ แล้วก็ข้อเท้าที่ติดกับเท้าก็หมุนได้360ไหม ก็360องศานะครับนี่ก็จะเป็น360องศา2จุดนะครับ ก็ เงยข้อเท้าได้ เหยียดข้อเท้าได้นะครับนี่แล้วก็ ankle lock ได้นะครับสบาย สบายนะครับนี่แล้วก็มีจิกเท้าได้นะครับตรงปลายเท้านะครับนี่ เป็นมาตรฐานของ McFarlane นะครับนี่นะครับโอ้โห สวยงาม นี่อีกข้างถือ Grappling gun นะ ปืนสลิงนั่นเอง นี่ครับ อ่ะปืนสลิงมาฝั่งนี้มั้ง นี่ครับ ยิงขึ้นไป นี่ครับโอ้โห อย่างเท่
Okay.
นี่ครับเดี๋ยวลองมาเทียบกับแบทแมนตัวอื่นบ้างครับในลายของ McFarlane นะ โรเบิร์ตแพตตินสันนะนี่ครับอันนี้ก็ส่งโมผ้าคลุมกับ B&B Costume นะแล้วก็หัวกับมือกำหมัดก็จะเป็นของค่ายต่างประเทศนะครับค่ายจีนก็จะเป็นมัฟทอยนะครับนี่ครับ ก็สวยงามครับนี่เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นแบทแมน เบนเฟกนะครับนี่ครับก็จะเป็นเวอร์ชัน Justice League นะเดี๋ยวเย็บมานี่ครับ Justice League นะครับนี่ครับเบนเฟก นี่ อย่างเท่เลยครับอันนี้ก็โมผ้าคลุม B&B Costume เช่นกันครับนี่ครับ เอาอีกครับอีกสักตัวครับนี่ครับก็จะเป็น นี่แบทแมนคริสเตียนเบลนะครับนี่ครับเดี๋ยวถือแบทแถลงนะครับ นี่ครับคริสเตียนเบลนะครับนี่อยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ4แบทแมนนะครับ แต่ในหนัง The Flash ก็จะมี เบนเอฟเฟกอีกตัวหนึ่งนะอีกชุดหนึ่งนะครับผมก็พีมาแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ เพราะคลิปนี้มันจะยาวไปนะนี่ครับ นี่ครับแบทแมนเราแบทแมนครับ Multiverse Saga นะครับอ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นของมาเวลนะ Multiverse Saga นี่ก็เป็น The Flash ครับแบทแมน The Flash นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลอง เอาแบทแมนมาขับแบทโมบิลกันบ้างนะเดี๋ยวกดนี้ขึ้นมาปึ๊บนี่
Okay.
เดี๋ยวต้องจัดท่าก่อน ไปดูก่อนว่าข้างในช่องขาเขายาวไหมอ๋อน่าจะยาวอยู่ ขาไม่ต้องงอก็ได้มั้งนี่เดี๋ยวลองทำนี้ นี่นะครับ ตรงผ้าคลุมนี่เขาเป็นผ้ามาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเขาจะได้นั่งกับ Batmobile ได้นะครับ ถ้าเป็น ผ้าคลุมยางนี่ มันจะปรับให้นั่งไม่ได้นะนี่ครับเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เดี๋ยวลองจัดให้มันดีๆก่อน ได้ไหมเนี่ย มือให้เขาจับพวงมาลัยอยู่นี่จะได้ดูเหมือนกำลังขับรถนะครับ กำลังขับ Batmobile นะ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่นะครับโอ้โหกำลังขับ Batmobile นะเห็นนะข้างในครับนี่ ใสๆเลยครับเห็นเลยครับ โอ้โหอย่างเท่ นี่ครับ Michael Keaton ครับ เดิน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 นี่ครับโอ้โห เดินเดินเทินเทินเทินเดินเดินเดินนี่ครับ แบทแมน Michael Keaton นี่ครับโอ้โหอย่างเท่ เดี๋ยวต้องหาที่วางแล้วนะครับคันใหญ่จัดนะ คันนี้คงไม่ต้องวัดนะเพราะว่าหน้ากล่องเขาระบุไว้นะครับความยาว น่าจะ60นิ้วนะสูงน่าจะ22อ๋อไม่ใช่ครับ ผมมองไกลๆนะมองไม่ค่อยเห็นอ๋อเขียนว่าความยาวอ่ะ22นิ้วนะครับหรือว่า60เซนนั่นเองนะครับผมก็คือความยาวของเขานะแต่ความสูงเขาไม่ได้วัด เขาไม่ได้บอกไว้นะหน้ากล่องน่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราลองมาดูสำหรับความสูงเพราะความยาวเขาบอกไปแล้วเอาความสูงแล้วกัน นี่ครับ5นิ้วครึ่งนะครับหรือว่า14เซนนะความสูง อ่ะเดี๋ยวดูความยาว ว่าตามที่เขาบอกไหมนะครับ นี่ครับ22นิ้วจริงๆด้วยนะครับนี่ครับ60เซนนะโดยประมาณไม่ถึงด้วยนะจริงๆแล้ว22นิ้วก็น่าจะประมาณ56เซนนะครับนี่โดยประมาณ โอเคครับนี่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเปิดกล่องดูแบทแมน Michael Keaton นะแล้วก็รถของเขานะครับ Batmobile นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกับรายการเปิดกล่องดูนะ กับเล่นใหญ่เลย Channel นะครับพบกับผมเช่นเคยนะอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย